เห็นไหมเพคะ แม่ทัพแห่งโยนกตายนึกว่าจะน่ากลัวสักขนาดไหนตัวแค่เนี้ย
อ้าว
ทำไม
นี่เหรอ
แม่ทัพตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่นี้แล้วเป็นยังไง
แม่ทัพแห่งโยนก
นี่
เราก็นึกว่าจะแน่
โอ้
เป็นไงล่ะ ตัวก็เปียกเดียว
โอ้โหว่าตกกระเปียก
ที่พูดตัวกระเปียกเนี่ย พี่หรือน้อง
อืม
ใครสูงทันแล้วเนี่ย
นี่ ลืมอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัว
อ้าวนั่ง
ก็ไม่ได้ลืมอะไรนี่
ลืมไม้เท้ามาหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้โห โอ้โห
จะเป็นลงเป็นแรงไป
โอ้โห มันว่าแก่ มันว่าแก่
เขาว่าแก
แล้วเราก็แก่กันจริงๆ
เฮ้ย ยังไม่แก่
ยังเหรอ
แค่อายุเยอะขึ้นนิดนึง
อ๋อ
ปากดีนะก็เราอะ
ไม่
ถามหน่อยเถอะ
อืม
ที่มาสู่สนามรบเนี่ย ลามุงลาหมอน ลาที่นอน ลาตุ๊กตาที่บ้านที่ห้องมาหรือยังล่ะ
สิ่งสำคัญลาขวดนมมาหรือยังจ๊ะ
นี่
บังอาจ
ญาติมึงอะสิ
บางอาจตายไปแล้ว อยู่แต่บางเขียวบางจ๋า
แล้วท่านล่ะ ลาไม่เท้า
ดีโอ้โห
ลายาดมมาหรือยังจ๊ะพ่อเอ้ยพ่อเอ้
โอ้โห โอ้โห
ย
เออเอ้ยเอ้ย
มันพูดอย่างนี้
อวนดีนะ
ดีนะบอกว่าลาแค่นี้
พูดอย่างนี้เดี๋ยวสวย
พูดแบบนี้เอายานาสปืดไหม
ทำไมเฮ้ย ยังไม่แก่
ทางนั้นจัดการ
หรือว่าท่านจะเก่งแต่ปาก
อยากจะรู้ ว่าฝีปากกับฝีมืออะไรไม่จะแน่กว่ากัน
ต้องสั่งสอนให้รู้
เดี๋ยวก็ลองดู
อย่างนี้มันก็ต้องลองสักตั้งอ่ะ
ปลาต้องแหลกที่หาง เดี๋ยวมึงเจอ
แน่นอน
หางปลากระโห้
ทับต่อทับมาประทับยังไม่รู้แพ้ รู้ชนะ
ยาก
พี่ยืนพังะงุนงอน
ไปลองดูน้องต้องเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง
เดี๋ยวหยิกเลยเนี่ย
พอเจอเด็กแล้วหน้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เพื่อนเล่น
อย่ามาอวดดีเธอนี้ยังเด็ก มาตัวเด็กยอมรับ
จะมามานะ
พี่ทนไม่ไหว ใจหายวับน่ามาเจอแม่ทัพ ตาหวาน
เออ
แน่นอนอยู่แล้วท่านไม่สวย
พี่ขอ เป็นแม่ทัพมด
โอ้ยว่ะ
มาเจอแม่หยด น้ำตา
โอ้โห เป็นไง
แหม
โม้ไปแล้ววิ่งเลย
โอ้ โหขวดหน้ากันแล้ว
น้องต้องพี่เอาใจเชียร์ อย่างเงี้ยติดคุกแค่สามวัน
วันที่สี่ปล่อย
วันที่สี่ประหาร
พองเอ๋ยพองหน้าผา
ทำไมเหรอ
มาอุปมา เป็นมด
มดดำซะด้วย
น้องมิไทยน้ำตาลสด น้องมิใช่หยดน้ำหวาน แต่น้องนี่คือน้ำกรดหากแม่ทับมดต้องการ
โอ้โห เป็นไงผักด้วย
อ่า
โอ้ยร้ายนะเรา เล็กแต่พริกขี้หนูนะเนี่ย
มันต้องลองกันสักตั้ง
ไม่เบา เอาสิ
เอา
วันนี้เรามาประลองกัน ใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวรู้
เด็กหรือเท่าเจ็บแน่กว่ากัน
ตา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 
เข้ามาเลย
ตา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 
นั่นน่ะน่ะปากสั่นและเริ่มกลัวเริ่มกลัว
มาอยู่ข้างหลังยังนั่งหงอยอยู่เลย แม่ด่าใช่ไหมเล่า
ไม่ใช่เลย
เฮ้ยชอบ
หงอยอยู่เลย
ชอบเอาเรื่องจริงมาพูด
หงอยหงอย
นิสัยหลานก็ไม่สบาย
ไม่สบายเหรอ
อ๋อ
เคยได้ยินไหม
เออ
โธ่แม่ด่าเด้
เปิดตุ่มแล้วไก่มันคึก
อ
เดี๋ยวมีการเปิดสุ่มน้ำไก่มาคึก
หลานนะแค่งอน แต่น้านะดับจริต
เออ
เนี่ยเนี่ยจะได้แทงให้ไส้แตก
นี่เขาคิดจะลง
ระวัง
โอ้โห
เฮ้ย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 
อยู่ข้างบนอ่ยู่บนลูกอยู่บนเอาว่า
นี อ่า ย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงมันก็ต้องยอมเราลูก
โอ
คุ้ณชายเอ้ย
แน่
อยู่
เขามาเล่นลมมารู้มา
บน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เปลี่ยน
อ๋อ ว่าแล้วมันเราลางแพ้เริ่มมา ลางแพ้เริ่มมาแล้ว
จะ อาจจะเอาจะมีเยอะเย้ยไอ้มีเยอะเย้ย
นี่
โอ้ย
กูว่ามึงเก็บเลยดีกว่า
มา
แม่ทัพมึงเข่าอ่อนแล้ว
ระวัง
จากบทบาทการแสดงของพระเอกน้องโต้งพงษ์นภา
เอ้ย
น้องอ้อมพิยดา
นี่ เอาอีกแล้ว
ไม่ยอมอ่ะ
เอาอีกแล้ว
ไม่
เร็ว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 
ยังไม่ยอม ลุงพงษ์เอ้ยเอ้ย
โอ้ เป็นไง
เอ้ยโดนเด็กตบซะมั่ง
เฮ้ย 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 เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอื้อ
ไม่ได้
เอา
เรียบร้อย
จัดการไปแล้ว
จะไปไหน
ไปแล้ว
ไปโอ้ย
ท่านไปทัพ
ตามมัน
ตามไว้
โอ้ย.